องค์ชายอีลอสทรงเป็นอะไรหรือไม่พะยะค่ะ
แม้ว่าฉันจะไม่สามารถฆ่าเขาได้ เมื่อใช้พละกำลัง แต่ฉันก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้ ก่อนที่จะพยายามด้วยซ้ำ ฉันต้องทำมันสิ
ท่านจะสู้ได้ยังไงในเมื่อท่านเป็นองค์ชายท่านไม่อาจเสี่ยงต่อผิวอันเรียบเนียนของท่านด้วยซ้ำ เงียบนะอินเค อินเคเป็นคนหยาบคายโปรดให้ข้าสู้กับท่านแทน
ลาทิโอ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่กัน ผู้บัญชาการควินตันกองกำลังของซาแกเลียนกำลังยั่วยุและเยาะเย้ยกองกำลังของพวกเราองค์ชายอีลัสมาช่วยเหลือพวกเราและในตอนนี้พระองค์กำลังจะต่อสู้กับลาทิโอ โอ้แล้วข้าก็มานั่งคิดว่าองค์ชายน้อยของเราจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่บอบบางใครจะไปรู้ว่าองค์ชายจะมีของอยู่ในตัว แต่เมื่อพิจารณาว่าคู่ต่อสู้ของเขาคือบุตรแห่งเทพสงครามข้ากลัวว่าแค่ความกล้าอย่างเดียวคงจะไม่พอละนะ ลาทีโอลาทีโอ
ลาทีโอ ลาทีโอ
อีลัสอีลัส
อีลอส อีลอส
องค์ชายอีลัสพระองค์ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเลยว่าองค์ชายแห่งตะวันตกจะอ่อนแอได้ขนาดนี้นะ ลาทิโอข้ายอมรับความพ่ายแพ้ได้แต่ข้าจะไม่ยอมรับความเห็นอกเห็นใจใดๆจากเจ้า หากเจ้าเคารพข้าจริงๆ เข้ามาหาข้าพร้อมทุกสิ่งที่เจ้ามี เข้าใจแล้วล่ะ ทุ่มเขาลงกับพื้นเลย องค์ชายอีลอสหยุดก่อหัวข้าสักทีนะ ท่านผู้บัญชาการพวกเราควรเข้าไปแทรกแซงหรือไม่ หากการต่อสู้ครั้งนี้จบลงด้วยการสูญเสียชีวิต รอก่อนสักหน่อยเถอะ ข้าอยากจะเห็นว่าองค์ชายอีลัสจะเป็นคนที่สามารถนำเราไปสู่ชัยชนะได้หรือเปล่า เมื่อการต่อสู้ใกล้จะสิ้นสุดลง กองกำลังส่วนใหญ่ของศัตรูอาจเปิดเผยตนเองอย่างเต็มที่ และมันจะเป็นโอกาสที่ดีในการเข้าโจมตีจุดอ่อนของพวกมัน เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและฉีกพวกมันออกจากกันทีละตัว ด้วยสิ่งนั้น ท่านจะสามารถเปลี่ยนกระแสให้เป็นผลดีต่อท่านได้ เขาทำจริงๆ
อีลัส
อีลัส อีลัส เราอาจจะเคยเป็นศัตรูกัน แต่ตอนนี้พวกเราเป็นพี่น้องร่วมรบที่ต่อสู้เคียงข้างกันแล้ว เราไม่เคยหักแขนของเราเองก่อนที่ศัตรูจะมีโอกาสทำ อย่าทำให้ธงของศัตรูเราเป็นสีแดงด้วยเลือดของพวกเราเอง วันนี้เรารวมตัวกันที่นี่เพื่อเป้าหมายเดียวกัน เพื่อชัยชนะร่วมกัน ชัยชนะ ชัยชนะ ชัยชนะ